หน้าดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองหน่อยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ดาราสาวชื่อดังคุณอ๋อมสกาวใจ ที่ออกมาคอเอารัฐบาลอยู่ตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ
เปิดตัวลงสมัครสสกทม
หลายคนบอกไม่ผิดคาดนะ
ในนามพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
อีกสักครู่กลับมาครับ
สาขาสื่อสารมวลชน
ห้าดาวโปรแรงให้คุณอร่อยต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์ไก่ย่างทรงเครื่องปกติตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทพิเศษหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทไก่กรอบปกติชิ้นละยี่สิบเก้าบาทพิเศษยี่สิบห้าบาทไก่จ้อห้าดาวปกติไม้ละยี่สิบเก้าบาทพิเศษยี่สิบบาทถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
คุณแม่คนไหนที่มองหาความเป็นธรรมชาติคะ สิ่งที่คุณแม่มองหาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ Molfix Natural Pants
Molfix มีส่วนประกอบจากเส้นใยไผ่ธรรมชาติ และแห้งด้วยชั้นซึมซับ Extra Dry และขอบขาป้องกันรอยแดง สามร้อยหกสิบ องศา
ลองเลย
วิตามินซีอย่างเรา
ไฟเบอร์อย่างเรา
ประโยชน์ก็ดี แต่ขอเกิดใหม่ได้ป่ะ
เกิดใหม่เป็นกู๊ดดี้
ใหม่นมเปรี้ยวดัชมิลกู๊ดดี้ไฟเบอร์ เก้าพัน มิลลิกรัม วิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อย ใหม่นมเปรี้ยวดัชมิลกู๊ดดี้
มื้อเช้าที่เร่งรีบต้องคนอร์คัพโจ๊ก อร่อยง่าย ได้คุณค่าใน สอง นาที เพิ่มเนื้อหมู สาม เท่า พร้อมข้าวหอมมะลิแท้ และวิตามิน อร่อยเต็มคำ ประโยชน์เต็มคับ คนอร์คัพโจ๊ก อิ่มอร่อยทุกเวลา
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา มิตซูบิชิไทรทัน
ดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้พรรคเพื่อไทยเปิด